คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
เอาละครับผมนะเกมนี้เราจะมาแบบว่าเต็มแม็กเต็มเหนียวกันไปเลย มา พบกับผมอีกแล้วกับแอด9นะในช่องสล็อตพาเพลิน เราจะอยู่กับเกม Cocktail Night นะฮะด้วยทุน 7,500 นะ เดี๋ยวแบบว่าใส่กันแบบว่าเต็มเหนียวเลยเต็มแข้งเต็มเหนียวไปเลย ไป bet 10 บาทไปก่อนนะ bet 10 บาทไหลไปก่อน bet 10 บาทไหลไปก่อนนะคือ ว่าถ้ามันดีใช่ปะ จะบอกไงดีอะ เหมือนกับล่อซื้อไปก่อนนะล่อซื้อไปก่อน bet 10 บาท นี่ไงครับเปลี่ยนวันมาสวยๆแก้วคูณ2ตามไปแก้วหนึ่ง แก้วคูณ2ตามไปอีกแก้วหนึ่ง โอ้โหแก้วคูณ2ตามไปอีกแก้วหนึ่งเอาแล้วเอาแล้วแก้วคูณ2ให้หมดแล้ว โอ้โห ชิบหาย คอมโบก็หมดเหมือนกัน เฮ้ย บุกเข้าไปสวย นี่ไง นี่ไง บุกเข้าไป เอาหน่อยนะเอาหน่อยนะ เอาหน่อยเอาหน่อย เติบเข้าไป กระดึบเติบเข้าไปนี่ไง กระดึบเติบเข้าไปอีกทีหนึ่งกระดึบเติบไปอีกทีหนึ่ง bet 30มันต้องจ่ายให้มากกว่านี้ bet 30มันมีมากกว่านี้ครับ โอ้โห นี่ไงล่ะโอ้ยดอกนี้936 บาท เอาเว้ยเงินรางวัล super mega อยู่ ผมก็บอกอยู่แล้ว bet 30 บาทก็ได้นะเดี๋ยวคราวนี้มา bet 50เดียว ดู bet 50มันจะดีไหม ไม่จะ bet 50ไปจะมันดีนะที่ ทียูได้อยู่ได้อยู่แล้วจ่ายได้อยู่ บอกเข้าไปทีนึงดิ โอ้โหดอกนี้ไปคูณ12 3,630 บาทครับไหลยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ โอ้โห super mega ครับผมนะ3,910 บาท ไป bet 100ดีกว่า bet 100ดีกว่า ผมว่าอย่างเงี้ยมันมาหมดมันมาหมดเชื่อมดิ มันกลางมาเลยมันกลางมาเลย เจมาแจม โอ้โห ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ว่าเข้าไปดิเอช่องหนึ่งมา โอ้โหเอช่องหนึ่งเอช่องหนึ่งมา ไอ้ยาขอเอช่องหนึ่งไม่มา เฮ้ย เออเข้าไปสวย แล้ว bet ร้อยมันไม่ค่อย จะบอกว่าไงเดี๋ยว bet ร้อยนี่จ่ายไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ ไม่ถี่เหมือน bet 50 bet 50จ่ายถี่กว่า combo มาหนักกว่าด้วย สังเกตเอาเองนะเวลาเล่นนะสังเกต bet เอาเองนะว่า bet เท่าไหร่เท่าไหร่เป็นยังไงนะจ่ายยังไงนะ บางทีรายจ่ายมันอาจจะจ่ายไม่ถี่ฮะมันอาจจะจ่ายไม่ถี่นะ มันอาจจะเข้าไม่ถี่นะฮะ แต่ค่าของตัวมันอะค่าของเกค่าของเงินอะมันได้เยอะกว่านะบางที combo มาอย่างเงี้ย combo มา 4,000 อย่างเงี้ย ก็ต้องยอมรับมันให้ได้นะ เพราะถ้ามันไม่มีแบบว่าจ่ายเลยฮะแต่มันมา combo สูงๆก็โอเคนะ เพิ่งเข้าไปสวย แก้วเขียวนี่แก้วเขียวอย่างงี้ เขียวโซดา โอ้ยคูณ12 7,260 บาทเนี่ย นี่แหละที่ผมบอกอยู่ละที่ผมบอกอยู่ว่าผมต้องมา combo นี่ combo ใหญ่ไปเลยเนี่ยเห็นป่ะ ไม่ต้องจ่ายบ่อยเลยเนี่ยจ่ายไม่ถี่มันก็ไม่เป็นไรฮะแต่เขามา combo ชุดใหญ่ มันโอเค เอาไงดีวะ ซื้อวัดดวงมันเลยไหม โอ้ยมา6ตัว14หมุน มา6ตัวแบบนี้ได้เสียวเลยอ่ะมา14มา6ตัวอย่างนี้นะ14หมุนผมว่าได้เสียวเลย อุ้ยวายโอ้ยวายตอง วายคู่ว่าเหลือแล้วนะ เจอวาย3ตัวนี่ แล้วเป็นไงคูณ6เข้าไป 1,290ครับตอนนี้ยังไหลอยู่ครับโอ้โหไม่ไหลแล้วอ่ะ นึกว่ามันจะไปต่อ เราก็อุตส่าห์แบบว่าเฮ้ยแม่งไหลต่อแน่เลยว่ะแม่งไม่ไหล มันไม่ไหลดิ บ้าเข้าไปโอ้โหบูฮาวาย โอ้โห มามอบโอ้โหเกี่ยว โอ้โหเลยไปได้ยังไงวะตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี้ยนิดเดียวเบรกนิดเดียวเองอะ โอ้โห ต้องบอกว่าเมื่อกี้นี้เอาจริงมันมาแค่จำนะฮะคูณ8บ้าไปดิคูณ8เข้าไปดิ มันจะมาถึงแก้วคูณ20ไหมอะอีก7รอบเนี่ย นี่ไงคูณ16ไหลไปปึ๊บโอ้โหไม่ โอ้โห ไอเราเรียกว่าเอาแล้วมันจ่ายแน่อะเมื่อกี้เปลี่ยนไวได้ใช้แน่เอาคูณ6มาแล้ว เคมา สวย เงินระวังก้อนโต ซุปเปอร์ไปเมกะไปเอา โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตเฉยว่ะ ผมว่าโอเคแล้วได้อยู่นะ ก็ขาดทุนไม่เยอะนะ ไม่ต้องต่อแล้วไม่ต้องต่อแล้วถ้าต่อมันไม่จ่ายแน่นอนอ่ะ ต่อไม่จ่ายแน่นอนฮะ จบไปดีกว่า ขาดทุนแค่นี้ดีกว่าขาดทุนแค่นี้ดีกว่าที่เราจะซื้อต่อเล่นต่อขาดทุนมากกว่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมนะคะอยากจะตามนะไปดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ